นึ่งทุ่มเด็ก2 ขวบจนเสียชีวิตเพราะโกรธที่แม่เด็กขวางรถทำให้จอดรถไม่ได้ ล่าสุดนะครับศาลจีนได้ตัดสินประหารชีวิตในฮั่นเล่ยวัย 39 ปี จากคดีฆาตกรรมเด็กหญิงวัย2 ขวบในจีนด้วยการทุ่มเด็กลงกับพื้น เพราะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟที่แม่ของเด็กยืนขวางที่จอดรถที่ห้างแห่งหนึ่งทำให้เขาเอารถเข้าจอดไม่ได้ ศาลกรุงปักกิ่งระบุนะครับว่านายฮั่นกระชากลากเด็กหญิงวัย2 ขวบออกมาจากรถเข็น แล้วทุ่มลงกับพื้นพร้อมกับเข้าไปตบตีแม่เด็ก เพราะไม่พอใจที่แม่เด็กไม่ยอมเข็นรถเข็นเด็กออกไปจากบริเวณที่จอดรถที่เจ้าตัวต้องการจะเข้าไปจอด เด็กหญิงเสียชีวิต นายฮั่นพยายามจะหลบหนีแต่ถูกจับได้ในเวลาต่อมา เขาสู้คดีว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเด็กเนื่องจาก
书证、证人证言以及
เขาเมา
เขาเมา
监视器的监控录像。
เขาคิดว่ารถเข็นเด็กนั้นเป็นตะกร้ารถเข็นของที่ใช้ในห้างสรรพสินค้า
这份视频首度披露了案发经过，
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในนั้นมีเด็กอยู่นะคะ
是韩磊亲手将孩子摔在地上。
คือถ้าไปดูประวัติเนี่ยในฮั่นเคยก่อคดีอาชญากรรมมาแล้วในรอบ1 ปี แล้วก็เพิ่งถูกปล่อยออกมาจากเรือนจำค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะฮะว่าเป็นเพราะว่าเพิ่งถูกปล่อยออกมาแท้ๆแล้วมาก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
公诉机关认为，被告人无论从主观还是从客观上讲，都构成故意杀人罪。庭审中，原告。
ไปดูความแค้น